ก่อนอื่นนะครับก็ขอสวัสดีสมาชิกทางช่องทาง YouTube ของอาเพียวบอลสดกันทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับมีคู่ที่เราคิดว่าน่าจะทำเงินทำกำไรให้กับพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้เราหยิบมาฝากกันสี่คู่นะครับก็เป็นบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับสามคู่ด้วยกันนะครับส่วนอีกคู่นึงนะครับที่หยิบมาฝากกันนะครับก็เป็นเอเชียนคัพนะครับ ยู สิบเจ็ด นะครับโดยจะเป็นคู่ระหว่างทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด นะครับที่จะพบกับเกาหลีใต้ ยู สิบเจ็ด นะครับก็คัดมาให้กับสมาชิกทุกท่านกันสี่คู่นะครับสำหรับวันนี้นะครับแต่ก่อนเราจะไปดูคู่ของเราในวันนี้นะครับเราไปดูผลงานในกลุ่ม วี ไอ พี ของเราเมื่อคืนนี้นะครับที่ผมได้เข้าไปลงบินไว้ให้นะครับก็เรียกได้ว่ากินเต็มทุกตัวนะครับแล้วสเต็ปแตกอีกสองชุดนะครับสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับก็ถือว่าใครที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับเรียกได้ว่าบวกกันค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับสมาชิกที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับแล้วสำหรับเมื่อคืนนะครับไม่ได้กินแค่บอลเต็งกับสเต็ปนะครับโดยเมื่อคืนนะครับบอลสดผมเข้าไปลงบินไว้ให้นะครับห้าบินนะครับเรียกได้ว่ากินไปสี่นะครับตายไปเพียงบินเดียวจากห้าบินนะครับสำหรับบอลสดสกอร์สูงครึ่งแรกกับสูงเต็มเวลานะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับหรือยังกดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่ตอนนี้นะครับผมก็แนะนำเลยนะครับให้ลองมาอยู่ในกลุ่มของเราดูนะครับผมก็รับประกันได้เลยนะครับถ้าเข้ามาแล้วนะครับตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องนะครับสรุปผลสิ้นเดือนนะครับผมรับประกันได้เลยสมาชิกที่เข้ามานะครับจะบวกมากกว่าลบกันแน่นอนนะครับส่วนสำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่อยากเรียนรู้นะครับเทคนิคการเลือกคู่สกอร์สูงแรกกับสูงเต็มเวลาของผมนะครับก็สามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือจะแอดไลน์อาเพียวของเรานะครับ แอท เอ อาร์ อี พี ยู อาร์ อี อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับท่านใดนะครับที่อยากเรียนรู้เทคนิคการลงทุนเกี่ยวกับฟุตบอลนะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาสอบถามพูดคุยกับเรากันได้เลยนะครับแล้วกลุ่มเรานะครับไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแค่มาลุมกินเว็บเดียวกันกับอาเพียวนะครับก็สามารถเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ฟรีตลอดชีพของเรากันได้แล้วนะครับแล้วสำหรับกลุ่มเรานะครับเราก็มีกิจกรรมกันทุกอาทิตย์นะครับลุ้นรับเสื้อฟุตบอลนะครับกับแก้วนะครับสำหรับเสื้อฟุตบอลนะครับผู้โชคดีนะครับสามารถเลือกทีมที่ชอบกับไซส์ของตัวเองกันได้เลยนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับหรืออยากบวกไปด้วยกันนะครับก็สามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับแล้วทักมาขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของอาเพียวกันได้เลยนะครับวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก นะครับเราก็ไปดูกันที่คู่แรกของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับจะเป็นเอเชียนคัพนะครับรุ่นอายุไม่เกิน สิบเจ็ด ปีนะครับเป็นคู่ระหว่างทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด นะครับที่จะพบกับเกาหลีใต้ ยู สิบเจ็ด นะครับก็ในรายการนี้นะครับลงเตะกันในประเทศไทยของเรานี่เองนะครับก็ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับสำหรับทีมชาติไทยวันนี้นะครับโดยสำหรับนัดนี้นะครับจะเป็นนัดตัดเชือกนะครับทางด้านทีมชาติไทยนะครับอยู่กลุ่ม เอ นะครับจบที่หนึ่งของกลุ่มมีเก้าคะแนนนะครับส่วนทางด้านเกาหลีใต้นะครับพวกเขาอยู่ในกลุ่ม บี นะครับโดยทางด้านเกาหลีใต้นะครับจบเป็นอันดับที่สองของกลุ่มนะครับมีหกคะแนนนะครับต้องไปพบกับที่หนึ่งของกลุ่มในกลุ่ม เอ นะครับเราก็มาดูผลงานทางฝั่งเจ้าบ้านทีมชาติไทยกันก่อนนะครับทางด้านทีมชาติไทยนะครับนัดล่าสุดเป็นการเอาชนะเยเมนไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับนัดนั้นก็มานาทีบาปเลยนะครับเก้าสิบห้านาทีนะครับส่วนในรายการนี้นะครับที่ลงเตะไปสามนัดนะครับทางด้านทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด นะครับก็เก็บชัยชนะไปได้รวดทั้งสามนัดนะครับโดยเอาชนะลาว สองหนึ่ง ชนะมาเลเซีย สามศูนย์ นะครับแล้วก็นัดล่าสุดชนะเยเมน หนึ่งศูนย์ นะครับก็ถือว่ามีผลงานที่ค่อนข้างดีเลยนะครับในรายการนี้ของทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด นะครับเราก็มาดูทางด้านทีมชาติเกาหลีใต้ ยู สิบเจ็ด กันบ้างนะครับทางด้านเกาหลีใต้นะครับสามนัดที่ลงเตะในรายการนี้ไปนะครับเอาชนะไปได้สองนัดนะครับแล้วมาแพ้นัดล่าสุดนะครับคือการแพ้ให้กับอิหร่าน สองศูนย์ นะครับส่วนคู่นี้นะครับผลงานที่ทั้งคู่เคยพบกันนะครับเคยพบกันมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเป็นทางด้านเกาหลีใต้นะครับเอาชนะไปได้สามประตูต่อศูนย์นะครับเรามาดูทางด้านเรทราคาในวันนี้นะครับที่เปิดออกมานะครับก็ให้เป็นทีมชาติเกาหลีใต้นะครับเปิดออกมาต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ลบห้านะครับแล้วมีราคา หนึ่งจุดห้า เพียงราคาเดียวด้วยนะครับส่วน over กับ under นะครับเปิดอยู่ที่สามลูกควบสามลูกครึ่งนะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับเราก็ต้องบอกว่าชื่อชั้นทีมหรือชื่อชั้นนักเตะนะครับเราเป็นรองเกาหลีใต้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่วันนี้นะครับไทยจะได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับผมว่ามีความมั่นใจแน่นอนนะครับเพราะในรายการนี้นะครับพวกเขาเอาชนะไปได้ทั้งสามนัดรวดเลยนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับถือว่าเก็บความมั่นใจมาได้เต็มเปี่ยมในการมาพบกับเกาหลีในวันนี้นะครับโดยจากเรทราคา หนึ่งจุดห้า ที่เปิดออกมานะครับผมถือว่าเปิดออกมาค่อนข้างแพงเลยนะครับถึงชื่อชั้นทีมชื่อชั้นนักเตะนะครับเราจะเป็นรองก็จริงนะครับแต่วันนี้ผมมองว่าทีมชาติไทยได้เล่นในบ้านของตัวเองนะครับแล้วความมั่นใจเกินร้อยจากผลงานสามนัดล่าสุดนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนในวันนี้นะครับผมขออยู่ไปทางด้านทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด นะครับได้เล่นในประเทศของตัวเองนะครับผมมองว่าพวกเขาต้องทำเต็มที่แน่นอนนะครับอย่างถ้าแพ้นะครับผมมองว่าไทยแพ้ไม่เกินหนึ่งลูกนะครับก็คู่นี้นะครับก็กดกันไปได้เลยนะครับลองทีมชาติไทยที่ราคา หนึ่งจุดห้า นะครับ เรามาต่อกันที่คู่ที่สองนะครับเป็นรายการชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบเอ็ดปีนะครับโดยคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ระหว่างทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับที่จะพบกับทีมชาติอิตาลี ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับโดยคู่นี้ลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มนะครับก็สำหรับกลุ่มนี้นะครับทั้งคู่จะอยู่ในกลุ่ม ดี นะครับโดยกลุ่ม ดี นะครับที่หนึ่งของกลุ่มตอนนี้เป็นฝรั่งเศสนะครับมีสามคะแนนนะครับเท่ากับอันดับที่สองอย่างสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่มีสามคะแนนนะครับแล้วลูกได้เสียเท่ากันด้วยนะครับส่วนอันดับที่สามอันดับที่สี่นะครับเป็นอิตาลีและก็นอร์เวย์นะครับสำหรับทางด้านทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับนัดล่าสุดพวกเขาเฉือนเอาชนะนอร์เวย์ไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนห้านัดหลังสุดทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดนะครับแล้วแพ้ไปถึงสามนัดด้วยกันนะครับห้านัดหลังนี้นะครับทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับทำเงินไปได้สองนัดนะครับเสียไปอีกสองนัดนะครับแล้วก็เจ๊าไปเพียงหนึ่งนัดเท่านั้นนะครับส่วนทางด้านทีมชาติอิตาลีนะครับผลงานนัดล่าสุดเป็นการแพ้ฝรั่งเศส สองหนึ่ง นะครับห้านัดหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเก็บชัยชนะไปได้สองนัดแพ้ไปสองนัดแล้วก็เสมอไปอีกหนึ่งนัดนะครับส่วนห้านัดหลังนี้นะครับต้องบอกว่าทีมชาติอิตาลีนะครับไม่ใช่ทีมที่ทำเงินเลยนะครับโดยสามารถทำเงินไปได้เพียงสองนัดนะครับแล้วเสียไปถึงสามนัดด้วยกันนะครับส่วนคู่นี้นะครับผลงานของทั้งคู่ที่เคยพบกันนะครับเคยพบกันมาเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับโดยเป็นการเสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับนั้นๆต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบเอ็ด เลยนะครับเราก็มาดูทางด้านเรทราคาในวันนี้กันบ้างนะครับวันนี้นะครับเรทราคาเปิดออกมานะครับให้เป็นทางด้านทีมชาติอิตาลีนะครับต่อสวิตเซอร์แลนด์อยู่ ศูนย์จุดห้า นะครับราคาไหลล่วงหน้าตอนนี้จะมีราคาปอกับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับโอเวอร์กับ under คู่นี้เปิดอยู่ที่ สองจุดห้า นะครับในขณะที่ทางด้านเรทราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับที่ผมเข้าไปเช็คมานะครับก็ให้เป็นอิตาลีนะครับดูดีกว่าทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับโดยอิตาลีชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เท่านั้นนะครับส่วนทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับถ้าพวกเขาชนะจ่ายอยู่ที่ สามจุดห้า เท่านะครับเรทหนึ่งคูณสองให้อิตาลีนะครับดูดีกว่าสวิตเซอร์แลนด์อยู่สองเท่าด้วยกันนะครับโดยสำหรับคู่นี้นะครับเราก็ต้องบอกว่าทางด้านทั้งคู่นะครับก็มีผลงานในช่วงหลังที่ทำไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ก็ไม่ถึงกับแย่นะครับแต่จุดที่ค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับคือผลงานในช่วงหลังของพวกเขานะครับเรียกได้ว่ายิงประตูได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเสียประตูได้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับทางด้านสวิตเซอร์แลนด์นะครับพวกเขาออกสกอร์สูงมาเจ็ดนัดติดต่อกันแล้วนะครับส่วนทางด้านอิตาลีนะครับห้านัดหลังสุดนะครับออกสกอร์สูงไปสามนัดนะครับออกสกอร์ต่ำไปเพียงสองนัดเท่านั้นนะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าถ้าจะเลือกเชียร์เลือกลงทุนในวันนี้นะครับคู่นี้ผมค่อนข้างเชียร์ไปทางด้านสกอร์สูงนะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนในวันนี้นะครับขออยู่ไปทางด้านสกอร์สูงนะครับที่ราคา สองจุดห้า นะครับโดยผมมองว่านะครับคู่นี้มีประตูกันเกินสองลูกขึ้นไปแน่นอนนะครับอยู่ไปทางด้านสกอร์สูงนะครับน่าจะปลอดภัยกว่านะครับสำหรับคู่นี้นะครับ เราก็ไปต่อกันที่คู่ที่สามนะครับก็ยังอยู่ในบอลถ้วยชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับโดยคู่นี้นะครับจะเป็นคู่ระหว่างทีมชาติอังกฤษนะครับที่จะพบกับทีมชาติอิสราเอลนะครับคู่นี้ก็ลงเตะกันในเวลา ห้าทุ่มเหมือนกันนะครับทางด้านอังกฤษนะครับตอนนี้พวกเขาอยู่ในกลุ่ม C นะครับหลังจากฝูงของกลุ่มอยู่ตอนนี้นะครับลงเตะไปหนึ่งนัดมีสามคะแนนนะครับส่วนอันดับที่สองกับที่สามนะครับมีหนึ่งคะแนนเท่ากันนะครับอันดับที่สี่เป็นเช็คนะครับมีศูนย์คะแนนนะครับสำหรับทางด้านทีมชาติอังกฤษนะครับนัดล่าสุดก็เอาชนะเช็คไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนห้านัดหลังสุดนะครับเก็บชัยชนะไปได้สามนัดแพ้ไปสองนัดนะครับนัดที่แพ้เป็นการแพ้โครเอเชีย สองหนึ่ง นะครับแล้วก็แพ้ญี่ปุ่น สองศูนย์ นะครับแต่ห้านัดหลังนี้นะครับของทางด้านอังกฤษนะครับพวกเขาสามารถทำเงินไปได้สามนัดนะครับเสียไปเพียงสองนัดเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งทีมเยือนอิสราเอลนะครับผลงานนัดล่าสุดเสมอกับเยอรมนีไป หนึ่งหนึ่ง นะครับห้านัดหลังสุดของพวกเขานะครับก็ยังหาชัยชนะไม่เจอนะครับเป็นการเสมอไปสามนัดแล้วแพ้ไปถึงสองนัดนะครับห้านัดหลังนี้นะครับทางด้านอิสราเอลทำเงินไปสองนัดเจ้าไปหนึ่งนัดแล้วเสียไปสองนัดนะครับส่วนทางด้านผลงานของทั้งคู่ที่เคยพบกันนะครับคู่นี้เคยพบกันมาเพียงสองครั้งเท่านั้นนะครับเป็นทางด้านอังกฤษเอาชนะไปได้หนึ่งนัดนะครับแล้วก็อิสราเอลเอาชนะไปได้อีกหนึ่งนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดที่พบกันนะครับเป็นปี สองพันสิบสาม นะครับนัดนั้นอิสราเอล ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับเอาชนะอังกฤษไปได้ หนึ่งศูนย์ นะครับเรามาดูทางด้านเรทราคาในวันนี้นะครับที่เปิดออกมานะครับเปิดออกมาให้อังกฤษนะครับต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นะครับราคาไหลล่วงหน้าตอนนี้จะมีลูกควบลูกครึ่งกับ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับส่วน over กับ under คู่นี้เปิดอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับในขณะที่ทางด้านเรทราคาหนึ่งคูณสองนะครับก็ต้องบอกว่าให้อังกฤษดูดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับอังกฤษชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม เท่านั้นนะครับส่วนอิสราเอลถ้าชนะจ่ายอยู่ที่ เจ็ดจุดหก เท่านะครับในเรทหนึ่งคูณสองคู่นี้นะครับจ่ายออกมาให้อังกฤษนะครับดูดีกว่าอิสราเอลอยู่ถึงหกเท่าด้วยกันนะครับโดยคู่นี้นะครับเราก็ต้องบอกว่าทางด้านอังกฤษนะครับดูดีกว่าค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นชื่อชั้นนักเตะนะครับหรืออันดับ ฟีฟ่าแรงกิ้งนะครับก็เป็นอังกฤษนะครับดูดีกว่าอิสราเอลค่อนข้างเยอะเลยนะครับแต่เราก็ประมาททางด้านอิสราเอลไม่ได้นะครับพอนัดที่แล้วนะครับพวกเขาโดนใบแดงนะครับก็ยังสามารถยันเสมอกับเยอรมนีไปได้ หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ทางด้านอังกฤษก็ประมาทอิสราเอลไม่ได้เด็ดขาดนะครับโดยคาดการณ์ line up วันนี้นะครับทางด้านอังกฤษนะครับหน้าเป้าสองตัวผมคาดว่าจะเป็นทางด้านกอร์ดอนกับกิฟไว้นะครับก็วันนี้นะครับคาดว่าทางด้านอังกฤษนะครับน่าจะจัดเต็มให้กับอิสราเอลแน่นอนนะครับโดยสำหรับวันนี้นะครับถ้าอังกฤษสามารถเก็บสามคะแนนไปได้นะครับพวกเขาจะมีหกคะแนนทันทีนะครับหลังจากฝูงยาวๆไปเลยนะครับโดยวันนี้นะครับผมก็มองว่าไม่ต้องคิดเยอะนะครับอังกฤษดูดีกว่าทุกประตูนะครับแต่เรทราคา หนึ่งจุดห้า ที่เปิดออกมานี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าเราก็ต้องมาลุ้นให้ลูกแรกมาไวนะครับ โดยถ้าลูกแรกมาไวนะครับผมมองว่าไหลแน่นอนนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนในวันนี้นะครับเชียร์ทางด้านอิสราเอลไม่ลงจริงๆนะครับขออยู่ไปทางด้านทีมชาติอังกฤษ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับต่อที่ราคา หนึ่งจุดห้า นะครับหนึ่งลูกมีแน่นะครับเราไปลุ้นกินเต็มที่ลูกที่สองกันได้เลยนะครับ เรามาดูกันที่คู่ที่สี่นะครับคู่สุดท้ายของเราในค่ำคืนวันนี้นะครับก็ยังอยู่กันที่ฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับโดยจะเป็นคู่ระหว่างทีมชาตินอร์เวย์ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับที่จะพบกับฝรั่งเศส ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับคู่นี้ลงเตะกันในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับจะอยู่ในกลุ่ม D นะครับกลุ่ม D ตอนนี้นะครับจ่าฝูงของกลุ่มก็เป็นฝรั่งเศสนะครับมีสามคะแนนนะครับที่สองเป็นสวิตมีสามคะแนนเท่ากันนะครับส่วนอันดับสามกับอันดับสี่นะครับเป็นอิตาลีกับนอร์เวย์นะครับมีศูนย์คะแนนเท่ากันนะครับเราก็มาดูผลงานทางฝั่งทีมชาตินอร์เวย์กันก่อนนะครับนัดล่าสุดของนอร์เวย์นะครับพลาดท่าแพ้สวิตเซอร์แลนด์ไป สองหนึ่ง นะครับออกนำไปก่อนด้วย หนึ่งศูนย์ นะครับสุดท้ายนะครับสวิตเซอร์แลนด์ยิงสองลูกรวดแซงนำเก็บสามคะแนนไปได้นะครับส่วนห้านัดหลังสุดนอร์เวย์นะครับพวกเขาไม่สามารถเก็บชัยชนะได้เลยแม้แต่นัดเดียวนะครับโดยเป็นการเสมอไปสองนัดแล้วแพ้ไปถึงสามนัดด้วยกันนะครับห้านัดหลังสุดนี้นะครับก็ไม่ใช่ทีมที่ทำเงินเลยนะครับโดยเสียไปทั้งหมดห้านัดรวดนะครับไม่สามารถทำเงินได้เลยแม้แต่นัดเดียวในช่วงห้านัดหลังนะครับส่วนทางด้านฝรั่งเศสนะครับนัดล่าสุดเฉือนเอาชนะอิตาลีไปได้ สองหนึ่ง นะครับห้านัดหลังสุดนะครับรวมทุกรายการเก็บชัยชนะไปได้สองนัดเสมอไปสองนัดแล้วแพ้ไปเพียงนัดเดียวนะครับแต่ห้านัดหลังนี้ของฝรั่งเศสนะครับก็ไม่ใช่ทีมที่ทำเงินอีกทีมหนึ่งเลยนะครับโดยสามารถทำเงินไปได้เพียงนัดเดียวนะครับแล้วเสียไปถึงสี่นัดด้วยกันนะครับแล้วสำหรับทางด้านผลงานของทั้งคู่ที่เคยพบกันนะครับคู่นี้เคยพบกันมาสี่ครั้งนะครับก็เป็นนอร์เวย์นะครับทำได้ดีกว่าฝรั่งเศสนะครับนอร์เวย์เอาชนะไปได้สองนัดนะครับฝรั่งเศสเอาชนะไปได้เพียงนัดเดียวแล้วก็เสมอกันไปอีกหนึ่งนัดนะครับส่วนนัดล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันนะครับนัดนั้นย้อนกลับไปปีที่แล้วนะครับสองพันยี่สิบสองนะครับเป็นการเสมอกันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเราก็มาดูทางด้านเลยราคาในวันนี้นะครับที่เปิดออกมานะครับก็ให้เป็นฝรั่งเศสนะครับต่ออยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งบวกสิบนะครับโดยราคาไหลล่วงหน้านะครับตอนนี้จะมีเป็นหนึ่งลูกกับ หนึ่งจุดห้า นะครับโอเวอร์กับ under คู่นี้เปิดอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า นะครับโดยคู่นี้นะครับสกอร์สูงนะครับถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับเข้าสู่สกอร์สูงของเราเลยนะครับ สองจุดเจ็ดห้า น้ำ หนึ่งจุดเก้า ทั้งสองฝั่งนะครับก็ถ้าใครได้ดูเทคนิคการเลือกคู่สกอร์สูงของผมนะครับก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับมีโอกาสที่จะจบไปที่สกอร์สูงค่อนข้างเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับส่วนทางด้านเรทราคาหนึ่งคูณสองในวันนี้นะครับที่จ่ายออกมาก็ให้เป็นฝรั่งเศสนะครับค่อนข้างดูดีกว่านอร์เวย์อยู่เยอะเลยนะครับโดยฝรั่งเศสชนะจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เท่าเท่านั้นนะครับส่วนนอร์เวย์นะครับถ้าชนะจ่ายอยู่ที่ ห้ ห้าจุดห้า เท่านะครับก็สำหรับเรทหนึ่งคูณสองคู่นี้นะครับจ่ายออกมาให้ฝรั่งเศสนะครับดูดีกว่านอร์เวย์อยู่ถึงสี่เท่าด้วยกันนะครับโดยวันนี้นะครับถ้าทางด้านฝรั่งเศสนะครับคว้าสามคะแนนจากนอร์เวย์ไปได้พวกเขาจะมีหกคะแนนนะครับโอกาสที่จะผ่านเข้ารอบต่อไปก็ค่อนข้างสูงเลยนะครับถ้าวันนี้คว้าสามคะแนนมาได้นะครับโดยคู่นี้นะครับผมมองว่าทางด้านฝรั่งเศสนะครับดูดีกว่านอร์เวย์ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วผลงานห้านัดหลังสุดของนอร์เวย์ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างย่ำแย่มากๆนะครับโดยส่วนตัวคู่นี้นะครับผมมองว่าวันนี้ไม่น่าใช่งานหนักของฝรั่งเศสเลยนะครับโดยวันนี้นะครับผมมองว่าสามคะแนนน่ะฝรั่งเศสน่าจะได้แน่ๆเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้วนะครับแต่จะกินเรทราคาที่เปิดออกมาให้ฝรั่งเศสต่ออยู่ที่หนึ่งลูกไหมนะครับเราก็ต้องไปลุ้นที่เม็ดที่สองนะครับยังไงผมมองว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งเม็ดทางด้านฝรั่งเศสมีให้เราแน่นอนนะครับเราไปลุ้นกินเต็มที่ลูกที่สองกันได้เลยนะครับโดยคู่นี้นะครับผมจะกดต่อฝรั่งเศสไปที่ราคาหนึ่งลูกนะครับน้ำน้อยไม่เป็นไรนะครับผมมองว่านะครับอย่างแย่ๆนะครับน่าจะจบไปที่ หนึ่งศูนย์ นะครับก็สำหรับคู่นี้นะครับเลือกเชียร์เลือกลงทุนในวันนี้นะครับกดทางด้านฝรั่งเศสไปได้เลยนะครับที่ราคาหนึ่งลูกนะครับกับทางด้านสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า นะครับถือว่าบินสูงของเรานะครับเน้นได้เลยนะครับเข้าสู่สกอร์สูงของเราเลยนะครับก็จัดกันไปได้เลยนะครับวันนี้น่าจะทำเงินแน่นอนนะครับสำหรับฝรั่งเศสกับสกอร์สูงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคู่ของเราในวันนี้นะครับที่หยิบยกมาวิเคราะห์ให้นะครับก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับพี่ๆนักลงทุนกันทุกคนนะครับส่วนสำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้แนวทางบอลเต็งประจำวันของเรานะครับสามารถแอดไลน์ที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้นะครับหรือแอดไลน์อาเพียวของเรานะครับ แอท เอ อาร์ อี พี ยู อาร์ อี อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับก็สำหรับตัวเต็ง วี ไอ พี ในกลุ่มนะครับผมจะรอดูราคาช่วงเย็นให้ราคาชัวร์ๆนิ่งๆอีกทีนะครับแล้วจะเข้าไปลงบินให้กับสมาชิกทุกท่านที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ของเรานะครับสำหรับตัวเต็งนะครับก็เตรียมตัวรอกันไว้ได้เลยนะครับคัดเน้นๆเนื้อๆนะครับมาฝากให้กับสมาชิกกันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากได้ตัวเต็ง วี ไอ พี ของเรานะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาขอเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ของเรากันได้เลยนะครับกลุ่มเราเข้าฟรีไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านใดที่สนใจอยากบวกไปด้วยกันนะครับหรืออยากเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับแล้วทักมาพูดคุยสอบถามกับทางเรากันได้เลยนะครับส่วนคลิปหน้านะครับเราจะหยิบคู่ไหนมาวิเคราะห์กันอีกนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องอาเพียวของเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ